กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองจอมพล ถังขยะแยกประเภท 4 แบบ และวิธีแยกขยะอย่างไรให้ปลอดภัย มีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ ถังขยะสีเขียวขยะมูลฝอยย่อยสลายได้ สำหรับใส่ขยะมูลฝอยที่สามารถย่อยสลายได้เท่านั้น เป็นจำพวกขยะเศษอาหารที่พร้อมเน่าเสียสอยสลายได้เร็ว สามารถนำไปเป็นอาหารของสัตว์ หรือนำไปเป็นปุ๋ยหมักได้เช่น เศษอาหารผักผลไม้ใบไม้กิ่งไม้ ถังขยะสีแดงขยะมีพิษขยะติดเชื้อ สำหรับใส่ขยะมีพิษสิ่งของอันตรายสารเคมีสารทำระเบิดต่างๆ ที่อาจจะเกิดปฏิกิริยาต่างๆ ได้เมื่อใส่รวมไปกับวัตถุอื่น ซึ่งได้แก่วัตถุที่สามารถระเบิดได้ทั้งหมด วัตถุไวไฟ วัตถุออกไซด์ วัตถุเปอร์ออกไซด์ วัตถุมีพิษ วัตถุกัมมันตรังสีสิ่งต่างๆ ที่ทำให้เกิดโรคสิ่งที่จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านพันธุกรรมสารกัดกร่อนสารที่ทำให้เกิดการระคายเคือง รวมถึงสารต่างๆ ที่ส่งผลให้เกิดความอันตรายต่อคนสิ่งแวดล้อมสัตว์พืชเช่นหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์แบตเตอรี่ถ่านไฟฉายโทรศัพท์มือถือเก่า ขวดภาชนะที่ใส่สารกำจัดแมลงหรือหญ้ากระป๋องสเปรย์สารเคมีต่างๆ หรือกระป๋องสีสเปรย์ เป็นต้น ถังขยะสีเหลืองขยะรีไซเคิลสำหรับใส่ขยะรีไซเคิลขยะเหล่านี้จะต้องสามารถนำกลับมาเพื่อใช้งานใช้ประโยชน์ได้อีกครั้งเช่นพลาสติกต่างๆ แก้วเศษโลหะเศษอลูมิเนียมกล่องนมยางรถยนต์กล่อง UHT กระป๋องต่าง ถังขยะสีน้ำเงินหรือสีฟ้าขยะทั่วไป หรือขยะที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ สำหรับใส่ขยะที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ และไม่คุ้มค่ากับการรีไซเคิลเช่นพลาสติกห่อลูกอมซองบะหมี่สำเร็จรูปถุงพลาสติกโฟม และฟอยล์ที่เปื้อนอาหาร วิธีการแยกขยะให้ปลอดภัยสำหรับวิธีการที่จะแยกขยะให้ปลอดภัยห่างไกลจากเชื้อโรคและอันตรายนั้น ต้องเริ่มต้นที่ทำความเข้าใจกับสมาชิกในบ้านให้ดีว่าจะต้องร่วมกันปฏิบัติแบบไหนเพื่อให้บ้านของคุณห่างไกลโรคและแหล่งพาหะของโรคต่างๆ ซึ่งในการคัดแยกขยะจะต้องทำตั้งแต่ที่ขยะอยู่ในมือ ซึ่งเรามีตัวอย่างการปฏิบัติมาฝากด้วยดังต่อไปนี้ 1. หน้ากากอนามัยชุดตรวจโควิด -19 หรือขยะติดเชื้อ แน่นอนว่าแหล่งเชื้อโรคที่สำคัญมาจากหน้ากากอนามัย หรือชุดตรวจโควิด -19 ที่ใช้แล้ว จึงต้องทำการแยกขยะชนิดนี้ให้ชัดเจน เพื่อให้ปลอดภัยจากคนในบ้านของคุณ และเจ้าหน้าที่ที่ทำการเก็บขยะด้วยวิธีการทิ้งคือ ใส่ถุงแดงสำหรับขยะติดเชื้อ 2 ชั้น หรือถุงทั่วไป 2 ชั้น และระบุที่ถุงว่าเป็นขยะติดเชื้อ ฉีดแอลกอฮอล์ 70% ที่ปากถุงขยะเพื่อฆ่าเชื้อ มัดปากถุงให้แน่นก่อนทิ้ง ล้างมือให้สะอาด 2. ขยะมีคม ขยะจำพวกมีดกรรไกรหรือมีดโกนหนวด จะต้องทำการห่อหรือทิ้งลงภาชนะให้แยกออกมาให้ปลอดภัยที่สุด เช่นทิ้งใบมีดลงในขวดแล้วทำการปิดฝาให้สนิท หรือห่อด้วยกระดาษทบหลายๆชั้นแล้วใส่ถุงแยกต่างหาก พร้อมเขียนหน้าถุงว่าของมีคมหรือขยะมีคม เพื่อไม่ให้สมาชิกในบ้านที่นำขยะไปทิ้งได้รับอันตรายหากถุงขยะหลุดรั่วรวมทั้งป้องกันไม่ให้เจ้าหน้าที่ที่มาเก็บได้รับอันตรายด้วยเช่นกัน 3. ขยะมีพิษ ขยะมีพิษที่ส่วนใหญ่เราใช้กันในบ้านได้แก่ น้ำยาขัดห้องน้ำและสุขภัณฑ์ น้ำยาขัดกระจก ยาฆ่าแมลง น้ำยาขัดเครื่องเงินหรือเครื่องทองแดง ยาขัดรองเท้า แบตเตอรี่ ถ่านไฟฉาย หลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ วิธีการทิ้งขยะมีพิษคือแยกขยะมีพิษออกจากขยะทั่วไป หากเป็นของเหลว ไม่ควรทิ้งหรือเทรวมกันเพราะอาจทำปฏิกิริยาต่อกันได้ เก็บรวบรวมไว้ในถุงพลาสติกมัดปากถุงให้แน่นแล้วนำไปทิ้งในถังขยะที่เป็นถังเฉพาะสำหรับขยะมีพิษถังขยะสีแดง หากไม่มีถังขยะสีแดงให้เขียนหน้าถุงว่า ขยะมีพิษ หรือขยะอันตราย กรณีที่เป็นถ่านไฟฉายหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์แบตเตอรี่มือถือ หรือกระป๋องสเปรย์ต่างๆ ให้เก็บทิ้ง โดยแยกคนและถุงพร้อมติดป้ายหน้าถุงเช่น ขยะมีพิษถ่านไฟฉายใช้แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งขยะมีพิษประเภทกระป๋องสเปรย์ต่างๆ ที่มีสารที่เป็นพิษ หากใครสัมผัส อาจส่งผลต่อระบบประสาทเกิดอาการแพ้และวิงเวียนศีรษะได้ จึงควรแยกออกจากขยะประเภทอื่น นอกจากจะลดอันตรายจากการสัมผัสแล้ว ยังลดโอกาสที่จะเกิดการระเบิดด้วย